หนูอยากลาออกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นนะ ค่อยๆ อ่ะ ทีเนี้ยลองเล่ามา
เมื่อวานลูกค้าโทรมา
ฮัลโหลน้องเซ็นทรัลน้องอยู่สาขาไหนเนี่ย คือพี่อ่ะกำลังจะออกบ้าน น้องอยู่สาขาไหนถ้าใกล้พี่สุดก็น่าจะลาดพร้าวอ่ะ
เออพี่คะคือ
เออน้องคือมันเป็นยังไงอะมันเปิดโซนใหม่เหรอพี่เดินบ่อยนะมันไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เออพี่คะคือว่า
ฮะฮัลโหลน้องน้องเป็นไรอะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ได้น้อง
คืองี้ค่ะพี่น่าจะเข้าใจผิดกันนะคะน่าจะคนละเซนกันนะคะ
ก็เซ็นไง C cat แมวใช่ไหม
เออไม่ใช่ค่ะพี่ของหนูเป็นตัว S สิงคโปร์ค่ะ
โหพูดมาตั้งนานสรุปคือพูดกันไม่เข้าใจไม่เป็นไรสรุปน้องอยู่สาขาไหน
ร้านเรามีสาขาเดียวอยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ฮะอยู่สระบุรี โอ้น้องคุยตั้งนานทำไมไม่บอกก่อนรู้ไหมมันเสียเวลาพี่ต้องตื่นมาเตรียมตัวโหแม่งโคตรไกลอยู่สระบุรีน้องวันหลังคุยให้มันรู้เรื่อง
เมื่อวานเย็น ก็มีว่าที่ลูกค้าเข้ามา ก็พาเดินดูแนะนำสินค้าตามโซนปกติ โปรโมชั่นก็บอกนะ ของทงของแถมแนะนำไปเพียบ แต่สุดท้าย ก็เจอกับคำถาม
เออน้อง food court อยู่ตรงไหนอะ
บางทีก็เหนื่อยนะพี่ แต่ก็ต้องสู้อะ เพราะอยู่กับของดีมีคุณภาพมาตั้งหลายปี มีอะไรดีๆก็อยากบอกต่อ ร้านเราเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่ออฟฟิศไม่ใช่โชว์รูมรถแต่เป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์
ใช่แล้วครับร้านเราเป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์แบบที่คุณหยกบอกนั่นแหละครับหน้าร้านเราอยู่ติดถนนมิตรภาพเดินทางมาง่ายมาไม่ถูกโทรหาเราได้ที่เบอร์ 092-259-8888 มีบริการผ่อนบัตรเครดิตหรือบัตรประชาชนพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่มาเถอะครับข้างในยังมีอะไรดีๆรอคุณอีกเยอะอ่ะ เอาไงต่อ
เฮ้อ มาระบายเฉย หมดเวลาพักแล้วไปรับลูกค้าก่อนนะ